ออกมาจากวัดถ้ำเขาน้อยโดยตั้งมั่นเอาไว้ว่า คราวหน้า คราวหน้าแน่ๆจะต้องไปโดนรถรางที่วัดถ้ำเสือที่อยู่ข้างๆให้ได้ หลังการไต่บันไดกลางแดดเปรี้ยง ทีมงาน3คนถ้วนของเราชักเริ่มหิว เลยรีบมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองเพื่อไปหาอะไรแจ่มๆมาเติมกระเพาะ แวะกราบศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลสักหน่อย ถ่ายรูปคู่กับประตูเมืองเก่า และไม่ลืมไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่3ของเราด้วยครับ
มาจังหวัดเขาก็ต้องมาเคารพ ศาลหลักเมืองเขาสิคะ
ร้านอาหารที่เราจะไปฝากท้องบ่ายนี้ชื่อว่าคีรีธาราครับ ไม่รู้ทางหรอกครับ ใช้ navigator สุดแหลมให้นำทางมา ถนนเส้นนี้มันคุ้นๆแฮะ ยังคิดไม่ทันจบดี ฉากสะพานข้ามแม่น้ำแควไฮไลท์จังหวัดกาญก็โผล่เด่นหลาสว่างวาบขึ้นมากระแทกกระจกหน้ารถของพวกเราอย่างจัง
Girl, fireworks, something like the
เราว่าเราจะไม่แวะสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควจนได้
เฮ้ย สุดท้ายพวกเราก็หนีคุณไม่พ้นใช่ไหมครับเนี่ยคุณสะพาน
ร้อนค่ะ
ก็โอเคนะคะ ดูจากวิวทางด้านนู้นนะคะ อันนั้นน่ะสวยมาก ถ้าไม่มีร่ม
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ เหมือนในหนังสือนำเที่ยวเด้เลย ผู้คน
คุณหมีบอกว่ายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ทีมงาน3คนถ้วนของเราก็เลยสั่งอาหารมาแบบแค่พอให้พยาธิเลิกบ่นประท้วงครับ เริ่มกันที่ข้าวผัดปู ทอดมันกุ้ง แกงจืดกระดูกหมูเกี๊ยมฉ่าย กุ้งแช่น้ำปลา และ signature ของทางร้าน กุ้งมะนาวชาวสวน ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติแต่ละจานเป็นยังไง บรรยากาศที่ติดแม่น้ำแควใหญ่และเห็นสะพานประวัติศาสตร์นั้นดีแค่ไหน ง่ายๆนะ มาลองด้วยตัวเองสิครับ
Baby, tell me something, lady. I gotta know what's up, I gotta know it right now. Hey,
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ กับ พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโอ
Say something. If you're feeling the vibe, say something. Baby, don't be